สวัสดีครับ เพื่อนๆทุกคนก็กลับพบกับรายการ Notebook ทุกวันกันอีกเช่นเคยนะครับ กับผมนะครับ AdminPong ที่อยากจะมานะครับ แนะนำชวนพูดชวนคุยเกี่ยวกับโน้ตบุ๊กรุ่นใหม่ที่มีความน่าซื้อหรือว่ามีความน่าสนใจ ก็จะสลับสับเปลี่ยนไปมานะครับ ระหว่างโน้ตบุ๊กหลากหลายแบรนด์ หลากหลายรุ่น แล้วก็หลากหลายประเภทการใช้งานนะครับ ก็เรียกว่าโน้ตบุ๊กในยุคนี้นะครับ มีตัวเลือกเยอะมากๆเลย คิดว่าคอนเทนต์นี้นะครับ ก็น่าจะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนที่กำลังมองหาโน้ตบุ๊กนะครับ หรือว่าคอมพิวเตอร์พกพาสักเครื่องหนึ่งเอาไปใช้งานนะครับ โอเค สำหรับวิดีโอนี้ผมก็หยิบตัว ASUS Vivobook S 14 OLED นะครับ รุ่นใหม่อีกหนึ่งตัวที่น่าซื้อมากๆเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าราคาเนี่ยมันแค่ สองหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่ว่าได้ความสดใหม่ในส่วนของตัวดีไซน์ Form Factor นะครับ แล้วก็ตัวหน้าจอ แม้ว่า ซี พี ยู เองเนี่ยจะเป็น Ryzen ห้า เจ็ดห้าสามห้า เอช เอส ซึ่งไม่ใช่ Generation ล่าสุด แต่บอกเลยว่ามันแรงเพียงพอต่อการใช้งานแล้วนะครับ สำคัญนอกเหนือกว่านั้นก็คือมันเป็นเครื่องสีชมพูโรสโกนะครับ สวยแล้วก็ดูดีมากๆเลยนะ อ่า ดูดีนะครับ แล้วก็ Exclusive นะ ก็คือมีขายที่ asus dot com slash th slash store เท่านั้น ก็คือซื้อตรงกับทาง ASUS ได้เท่านั้นนะครับ อ่ะ ผมอาจจะเรียก ASUS ASUS อันนี้ก็เรียกได้เหมือนกันนะ นอกเหนือจากนี้นะครับ ประกันอุบัติเหตุเนี่ยยังได้สองปี เฮ้ย เจ๋ง แล้วก็ประกันปกตินะครับ ส่งศูนย์อะไรเนี่ย ตอนเนี้ยก็จะเป็นแบบ on-site service แล้ว สอง ปีด้วยนะครับ สำหรับตระกูลที่เป็น Vivobook เรียกว่าในปีนี้ทาง เอ่อ ASUS ประเทศไทยนะครับ เขาอัปเกรดในส่วนของตัวการให้บริการด้วยแหละ เฮ้ย ผมบอกเลยว่ามันโคตรจะดีนะครับ ก็คือนี่หน้าตาเวลาเราเข้าไปซื้อที่ store เขานะ อ่า เดี๋ยวผมแปะลิงก์ให้ด้วยอีกทีหนึ่งใน description นะครับ ไปดูกันได้ ไหนๆแล้วอยากจะแบบเห็นของดีอ่ะนะครับ ก็เลยอยากจะมาป้ายยากัน เข้าใจว่ามีจำนวนจำกัด ฉะนั้นแล้วก็รีบหน่อยก็ดีนะครับ โปรโมชั่นนะครับ ให้ดูก่อน ก่อนพาไปดูเครื่องรายละเอียดอื่นๆแล้วกันเนาะ ก็คือ Perfect Warranty นะครับ ได้เลยปีที่สองนะครับ แล้วก็ได้สิทธิ์แลกซื้อนะครับ ตัวเมาส์ Marshmallow นะครับ ของทาง ASUS เอง ราคา เจ็ดร้อยสิบ บาท แล้วก็จะส่งฟรีนะครับ ภายใน สาม ชั่วโมง เฉพาะพื้นที่กรุงเทพ อืม เงื่อนไขตามนี้เลยเนาะ ก็เรียกว่ารอรับที่บ้านกันได้แบบสบายๆเลย ไม่ต้องไปตากแดดตากลมไปซื้อของข้างนอกแต่อย่างใด ดีมากๆ ซึ่งแน่นอนเราจะซื้อของออนไลน์ เราควรจะมีข้อมูลเท่าที่เรามีได้นะครับ เพราะว่าเป็นการซื้อออนไลน์นะ ผมเลยอยากจะมาเล่าให้ฟังกันนะครับ เพราะว่าเอ่อจุดเด่นเนี่ยมันเยอะแหละนะ แต่ก็ยังอยากจะมาขยี้กันอยู่ จะได้มาขยายความกันนะครับ ดีไซน์เนี่ยเป็นแบบใหม่นะ ผมบอกก่อน ไม่ใช่ดีไซน์แบบ Vivobook แบบเจอกันก่อนแล้ว เป็นแบบยุคใหม่เลย เออ มีความบางลง เบาลงนะครับ แล้วก็มีความเรียบหรูดูดีมากๆ ตัวเครื่องเป็นโลหะทั้งชิ้นนะครับ แล้วก็สามารถกันได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาด้วย อันนี้จะเป็นแบบเขาสรุปฟีเจอร์มาให้แล้ว แต่ว่าเดี๋ยวผมพาไปดูหน้าเต็มๆอีกทีหนึ่ง ไฟเป็น backlit keyboard มีส่องสว่างขึ้นมา และก็เป็น อาร์ จี บี ด้วย แต่ว่าเป็นแบบ All Zone เราสามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับ เบาแค่ หนึ่งจุดสาม บางแค่ หนึ่งจุดสามเก้า เซนติเมตร หรือว่า สิบเก้าจุดเก้า สิบสามจุดเก้า มิลลิเมตรเท่านั้นเอง บางมากๆนะครับ จอแสดงผลก็เป็น OLED นะครับ สาม เค ก็คือ สองแปดแปดศูนย์ คูณ หนึ่งแปดศูนย์ พิกเซล ก็ปัดขึ้น แบบ หนึ่งร้อยสิบ เฮิร์ตซ์นะครับ P สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ความสว่าง หกร้อย nit มีปุ่ม Copilot ด้วยนะครับ แบบเป็นคอมยุคใหม่ไงนะครับ ก็ต้องมี Copilot อยู่แล้ว เราทำร้อนนะครับ เป็นแบบพัดลมสองตัวเนี่ย มีฮีปงฮีไปจัดเต็มเรียบร้อยอย่างดี เห็นว่าสเปค มันก็ไม่ใช่ gaming จ๋าๆ ใช่ไหมล่ะ ว่ามันเป็นในกลุ่ม Thin and Light นะครับ แต่ก็ถือว่าให้มาเยอะอยู่ แบตเตอรี่ สี่สิบห้า วัตต์อาว โอ้ เรียกว่าใช้งานได้ทั้งวันแน่นอน เพราะว่าใช้ตัวนี้เป็น Intel ไม่ใช่สิ ใช้ตัวนี้เป็น AMD ด้วยนะครับ แต่บอกว่าโดยปกติแล้วถ้าใน เอ่อ Generation หรือว่าคู่เทียบเหมือนกันเนี่ย AMD เนี่ยเขามักจะประหยัดไฟกว่า Intel เสมอ อันนี้เรารู้กันนะครับ ซึ่งมันก็มีจุดเด่นที่มันแตกต่างกันอีกทีหนึ่งนะ ชาร์จไฟได้เร็ว อ่า เป็นต้นนะครับ Fast Charging ยู เอส บี C พี ดี พอร์ตเชื่อมต่อก็ถือว่าครบครันประมาณหนึ่งเลยนะครับ ยู เอส บี Type A สอง ช่อง Type C สอง ช่องนะครับ มี เอช ดี เอ็ม ไอ Micro เอส ดี card reader แล้วก็ช่องต่อไฟล์ใหม่ ประกันเนี่ย เรียกว่าเขามีการขยายความแล้วกันกับ ASUS สี่ เอ หรือว่า โฟร์ เอ การันตีก็ได้นะครับ เรื่องของสินค้าคุณภาพ call center ประกันครอบคลุมทั่วโลก แล้วก็มีบริการ on-site อะไรอย่างเงี้ยนะ อุบัติเหตุด้วย คราวนี้มาดูที่ตัวหน้าหลักกันดีกว่านะครับ ดีไซน์ก่อนให้ดูแบบชัดๆอีกทีหนึ่งนะครับ ดูดิ คือผมชอบนะการที่เว็บไซต์ของของแบรนด์เนี่ยเขาทำภาพที่มันชัดมากๆนะครับ ทำให้เราเนี่ยเห็นถึงโดยรวมทั้งหมดเห็นไหมว่าหน้าตามันเป็นยังไงขอบมันบางแค่ไหนนะครับ มีชัตเตอร์ตรงเว็บแคมเอ้ยคำว่า ASUS Vivobook จะมี S ลงท้ายด้วยนะครับลำโพงเป็น Harman Kardon ฝาหลังนะครับ เรียบหรูดูดีมาก ๆ เลยเห็นไหมมีเพียงแค่ว่า ASUS Vivobook เท่านั้นเองเอ้ยชิ้นงานก็จะเป็นโลหะหมดเลยนะครับ มีบานพับสองแกน มีการติดตั้งช่องความร้อนเนี่ยซ่อนเอาไว้อยู่ที่ขอบด้านล่างตัวเครื่องแบบนี้ มีความโค้งมนประมาณหนึ่งนะครับ แต่ก็มีเหลี่ยมมีสันอยู่ตามขอบขอบแต่น่าจะเก็บงานดีอยู่แหละนะครับ ด้านในนะครับ บริเวณปั๊มเลสแบบมุม top ดูดินะ มีเอ่อเรียกว่าคีย์บอร์ดขนาดใหญ่นะครับ ระบบเสียงก็เป็น Dolby Atmos Touchpad ก็ขนาดใหญ่ ดีไซน์แบบซ่อนปุ่มเอาไว้ แล้วก็มีปุ่ม Copilot ให้ด้วยเฮ้ยอื่นๆนะครับ มาดู shape ด้านข้างกันอีกนิดหนึ่งอ่ามุมนี้เห็นไปแล้ว อีกมุมหนึ่งอีกมุมหนึ่งนะครับ ก็เรียกว่าเป็นโน้ตบุ๊กที่มีภาพรวมที่ดูดีนะครับ ดูดีมากๆเลยแหละเออถามว่าเหมาะกับใครนะครับแหมก็บอกเลยว่าโน้ตบุ๊กเครื่องนี้เหมาะกับสาวๆนะครับ อาจจะเป็นนักเรียน อาจจะเป็นนักศึกษา หรือว่าจะเป็นคนทำงานแบบสาวออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ยที่ต้องการโน้ตบุ๊กขอเบา ขอดูดีพรีเมียม ดูดีเกินราคานะครับ สเปคแรงประมาณหนึ่งสำคัญเลยก็คือว่าโดดเด่นไม่เหมือนใคร ได้เป็นสีชมพูนะครับใช้ได้เลยอ่ะเออจะว่าไปตัวสเปคผมยังไม่ได้มาขยายความตรงนี้นานนะ ขอดูให้หน่อยนะครับ สเปคตอนนี้มีขายมีอยู่แค่สเปคเดียวเท่านั้นนะครับ นี่เลยนะครับ เป็น AMD Ryzen ห้า เจ็ดห้าสามห้า เอช เอส นะครับทำงานแบบ หก core สอง thread ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สี่จุดห้า กิกะเฮิรตซ์ เอาว่า Word Excel PowerPoint อะไรเนี่ย สบายสบายหายห่วงครับผม ดูหนังฟังเพลงเล่นเน็ตได้หมดเล่นเกมออนไลน์พอได้นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นสถาปัตยกรรม ซี พี ยู เป็นแบบ Zen สาม พัทเอาว่ายังดีสบายๆอยู่ ใช้งานทั่วไปได้อีกหลาย ๆ ปีเลยนะครับ สีสัน Rose Gold ชื่อ Official เขา ได้ Windows สิบเอ็ด Home บวกกับ Microsoft Office แท้มาเลยนะครับ ตัวหน้าจอ นี่ไง สิบสี่ นิ้วนะครับ สาม เค OLED P สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เออ เอ่อการ์ดจอ on chip Radeon แน่นอนตัวนี้จะเป็น Radeon หกหกศูนย์ เอ็ม หกหกศูนย์ เอ็ม ใช่นะครับ แรม สิบหก กิก on board มาเลยนะครับ ก็เหลือเฟือแหละ เอส เอส ดี Gen สี่ ห้าหนึ่งสอง กิกะไบต์ ก็เรียกว่าถ้าไม่พอสมมตินะ สมมติจริงๆว่าไม่พอก็สามารถถอดอัปเกรดได้ การเชื่อมต่อแบบไร้สาย Wi-Fi หก อี เอ่อ อันนี้ก็เป็นเรื่องของตัวน้ำหนักอะเนาะ ดูสามกิโลกรัมนะครับ อืม มีในส่วนของตัว บลูทูธ ห้าจุดสาม ก็ถือว่าเวอร์ชันโอเคแล้วแหละ ดีแล้วนะครับ เว็บแคมเป็น Full เอช ดี ไอ อาร์ Camera สแกนใบหน้าด้วย เฮ้ย ระบบ Biometric นะครับ ในราคา สองหมื่นหกพันเก้าร้อย โคตรเทพนะครับ แบตเตอรี่ เจ็ดสิบห้า วัตต์อาวอ่ะ ประกัน สอง ปีนะครับ Local On-Site Service หรือว่า สอง ปีแบบส่งศูนย์แบบทั่วโลกได้นะครับ แล้วก็ หนึ่ง ปีเนี่ย ปกติแล้วมันให้แบบประกันอุบัติเหตุมาแค่ หนึ่ง ปีใช่ไหม แต่ว่าโปรโมชั่นนี้นะครับ มีให้มาถึง สอง ปีด้วยกัน คุ้มมากๆเลย เออ ฟีเจอร์อื่นๆเนี่ยผมพยายามหาดูนะ แบบพยายามให้ข้อมูลมากที่สุดแล้วกัน ในการซื้อสักเครื่องหนึ่ง แบตเตอรี่เขาเคลมว่า สิบสี่ ชั่วโมง สี่ ชั่วโมงนะครับ แต่เอาเป็นว่าโดยรวมแล้วผมว่า สองหมื่นหกพันเก้าร้อย ซื้อให้น้องซื้อให้แฟนอะไรอย่างเงี้ยได้เลยเนี่ย จริงๆนะ เพราะว่า เออ โอเคเรารู้ถ้าเราแบบศึกษามาหมายว่า มันก็ไม่ใช่ ซี พี ยู แบบ Ryzen แปดพัน ซีรีส์ แปดสิบ อะไร สี่สิบ อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมล่ะ แต่เมื่อเทียบกับฟีเจอร์ฟังก์ชันนะครับ สเปคแล้ว ราคาเท่านี้ก็โอเคนะ แล้วก็ณตอนนี้ สี สีเงิน สีดำอะไรเงี้ยไม่มีนะครับ มีแค่สีชมพูอย่างเดียวเท่านั้น อนาคตก็ไม่แน่ อาจจะมาพร้อมกับตัวสเปคใหม่ก็ได้ ไม่แน่ ไม่แน่ อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน โอเคแหละ มันไม่มี มันไม่ใช่เป็นโน้ตบุ๊กที่มี เอ็น พี ยู ในตัวนะครับ แต่ถ้าใครรู้ตัวเองว่าใช้งาน เอ ไอ ก็ผ่านตัว One Cloud และไม่ได้ On Chip ก็จัดไปนะครับ คือผมว่าด้วยราคาเนี่ย ช่างมันเถอะ เอ็น พี ยู นะครับ <laughs> จริงๆ อันนี้พูดจริงๆ ทำแอนิเมชันดูดีเนาะในในเว็บไซต์นะครับ ดูเวอร์ดีผมชอบ จงหน้าจอหมดยังอันนี้ อาร์ จี บี นะครับ ลองเปลี่ยนสีดูได้ เรียกว่าอาจจะแบบให้อารมณ์ที่มันต่างออกไปไงอ่ะสีชมพูดีกว่า เฮ้ย เข้ากับตัวเครื่องเลยเว้ย อันนี้เจ๋งนะครับ ทัชแพดใหญ่ พอร์ตเชื่อมต่อก็ครบครันประมาณนึง แน่นอนมีระบบเสียงการตัดเสียงนะครับ ด้วย เอ ไอ แหละ ผ่านทางตัวซอฟต์แวร์เขานะครับ อันนี้ ทั้งตัวกล้องเองก็คมชัด สแกนใบหน้ามีชัตเตอร์เขาเรียก Privacy Shield นะครับ เปิดได้ ระบบเสียงก็น่าจะดี คือลำโพงก็น่าจะดีอยู่แล้วประมาณหนึ่งแหละนะครับ ก็มีความทนทานระดับ Military Grade ด้วย ตกกระแทกฝุ่นละอองความร้อนความชื้นนะครับ โหเรียกว่า ASUS เนี่ยเป็นอีกหนึ่งแบรนด์เลยแล้วกันที่เขายัดฟีเจอร์ฟังก์ชันนะครับ ทุกๆอย่างที่เขาจะยัดมาได้เนี่ยบนโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ ปิดท้ายที่ตัววิดีโอกันแล้วกันนะครับ มันจะเป็นวิดีโอภาพรวมนะว่าเป็นของ เอส สิบสี่ เอส สิบห้า นะครับ แล้วก็ สิบหก ด้วยที่เป็นสเปค เอ เอ็ม ดี ในปีนี้ อนาคตต้องรอดูว่าในไทยจะมีตัวไหนขายบ้างนะ ตัว Vivobook S นะครับ Series นะครับ อาจจะมี แปดศูนย์สี่ศูนย์ ตามมานะ Ryzen เอ ไอ อยู่แล้วบนพวก พวก แปดศูนย์สี่ศูนย์ แต่เข้าใจว่าในไทยเขาก็นำรุ่นที่เป็นแบบ Ryzen ห้า เจ็ดห้าสามห้า เอช เอส มาขายก่อนโอ้ด้วยราคาเนาะ สองหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ มันเกินต้านเลยอะ โอเคแหละ ถ้าเทียบกับโน้ตบุ๊กที่มันแบบสเปคใหม่กว่านี้ โน้ตบุ๊กที่สเปคใหม่กว่านี้ก็จริง แต่ว่าเราจะไม่ได้ฟีเจอร์ฟังก์ชัน หรือว่าดีไซน์และสีสันที่มันแบบนี้เลยนะ ฉะนั้นแล้วผมว่าถ้าถ้าต้องการคอมสักเครื่องหนึ่งเน้นบางเบาแล้วก็ครบเครื่อง สเปคไม่ต้องใหม่ ตัวเนี้ยผมว่าจบได้เลยนะ แล้วก็ถ้าใครสนใจก็รีบไปหน่อยแล้วกัน เพราะว่ามีขายเพียงเฉพาะ ASUS Store เท่านั้น ไม่ได้มีขายตามหน้าร้านอื่นๆนะครับ เข้าใจว่าเป็นแบบ Exclusive นะครับทำพิเศษออกมา Edition อะไรอย่างเงี้ยนะ โอเคสำหรับในคลิปนี้นะครับ AdminPong ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในวันต่อๆไป ขอบคุณและสวัสดีครับ